สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ
วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Alba Thunder Thailand Creation รหัส AL4519X เรือนนี้กันนะครับ นาฬิการุ่นนี้เป็นซีรีส์ Natural Power นะครับ
ก็คือคอลเลกชันที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากองค์ประกอบต่างๆของพวกธรรมชาติทั้งหลายนะครับ โดยที่ก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าเกิดใครยังพอจำกันได้นะครับ เราจะเห็นว่า Alba มีการออกโมเดลเนี้ยมา 2 รุ่นแล้วนะครับ ก็คือตัวนามิที่เป็นคลื่นนะครับ แล้วก็ยามะที่เป็นภูเขา ก็จะเป็นสีน้ำเงินแดง แล้วก็เป็นสีเขียวนั่นเองนะครับ ซึ่งในรอบนี้เนี่ยก็มีการเปิดตัวมาอีก 2 ตัวนะครับ โดยใช้ชื่อโมเดลว่า Volcano แล้วก็ Thunder นั่นเองนะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะความหมายตรงตัวเลยก็คือการได้แรงบันดาลใจมาจากสีของลาวาภูเขาไฟนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งเนี่ยก็คือ Thunder สายฟ้า พายุอะไรต่างๆแบบนี้ ซึ่งตัวเนี้ยก็คือสีของตัว Thunder หรือว่าตัวสายฟ้านั่นเองนะครับ อันดับแรกเรามาดูที่หน้าปัดกันก่อนเลยนะ หน้าปัดของเรือนี้เนี่ยจะมาแนวสไตล์สีน้ำเงินเข้มๆหน่อยนะครับ แล้วก็มีความ sunburst ประมาณหนึ่งนะ คือหมุนหลายมุมก็จะเห็นริ้วการเล่นแสงได้ค่อนข้างจะดีนะครับ โดยสไตล์ของ marker เนี่ยเขาก็จะให้มาเป็นสไตล์ดำน้ำนะครับ แต่ว่าสังเกตดูว่า marker เขาเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความนูนขึ้นมานะ คือมันอาจจะแบนๆติดตัวหน้าปัดประมาณหนึ่งอ่ะ ดังนั้นการที่เขาใส่lume เข้าไปเนี่ย มันก็โอเคอะสว่างขึ้นมาในวาบแรกเนี่ยสว่างได้ดีมากนะครับ แต่ระยะยาวเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้เท่ากับพวกนาฬิกาดำน้ำจริงจังระดับ professional อะไรแบบนั้นนะ อันนี้น่าจะเป็นสไตล์นาฬิกาดำน้ำซะมากกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเอาแค่การดูที่มืดในช่วงแรกๆแบบไม่ได้แบบกะว่าอยู่ในที่มืดยาวนานมากเป็น 10 ชั่วโมงอะไรแบบนี้ ตัวนี้ถือว่าทำได้สบายมากนะครับ สว่างขึ้นมาแบบวาบอลังการมากเหมือนกัน ด้านล่างก็จะมีเขียนสเปคบอกไว้นิดหน่อยนะครับว่ากันน้ำเนี่ยอยู่ที่ 10 บาร์นะ ด้านขวามีช่องวันที่มาให้นะครับ แล้วก็เป็นช่องวันที่ที่เป็นพื้นสีดำด้วยนะครับ ซึ่งผมว่าโอเคนะ มันทำให้ตัววันที่มันดูเนียนไปกับตัวหน้าปัดได้ดีนะครับ ส่วนสเปคตัวเครื่องเนี่ยเป็น Caliber Y676 นะ อันเนี้ยไม่สามารถขึ้นลานด้วยมือได้นะครับ การสำรองพลังงานเนี่ยทำได้ 41 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็การตั้งค่าต่างๆนานาเนี่ยก็คือดึงมาทีนึงเนี่ยเป็นการหมุนขึ้นหมุนลงนะครับ เพื่อเป็นการตั้งช่องวันที่ตรงนี้หมุนขึ้นก็ตั้งตัวเลขแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงมาจนสุดเนี่ยก็เป็นการหมุนตั้งเวลาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ใช้งานง่ายๆนะ ใช้งานเสร็จก็ snap กลับเข้าไปนะครับ ไม่ได้เป็น screw down crown อะไร ส่วนตัวกระจกก็เป็น hardlex crystal นะครับ แล้วก็เป็นกระจกแบบเรียบๆแบบนี้นะ เสมอไว้กับตัวขอบ bezel ด้านบนนะครับ ตัวขอบ bezel insert เนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะ แล้วก็เล่นมาเป็น two-tone น้ำเงินกับดำ ซึ่งเป็นเฉดที่เชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะชอบมากๆอยู่แล้วนะครับ โดยที่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็ชวนให้นึกถึงท้องฟ้ายามค่ำคืน Night Sky ต่างๆ นานาได้ดีนะ โดยที่เรือเนี้ยพอมันมาในคอนเซปต์ Thunder เนี่ยผมว่ามันก็แบบโอเคอ่ะ มันก็เป็นสีที่สื่อสารถึงความเป็นท้องฟ้า สายฟ้าฟาดอะไรแบบนี้ได้ดีนะครับ ส่วน bezel insert เนี่ยสังเกตดูนิดนึงว่ามันจะมีความเอียงๆ slope ลงมาหน่อยนะครับ ก็จะทำให้นาฬิกาเนี่ยดูมีความเป็นทรงต่อเนื่องกันมากขึ้นนะ ตัว bezel insert จะมีความเงาเงานิดนึงด้วยนะครับ คือมันแบบเป็น feeling เหมือนอลูมิเนียมเคลือบอะมันจะไม่ได้เงาวิ้งเหมือนเซรามิกอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ว่าก็จะมีการสะท้อนแสงได้ระดับหนึ่งเลย อันนี้ก็สวยดีนะ ทรงเคสก็มาในสไตล์ standard มาตรฐานนาฬิกาดำน้ำเลยนะครับ ก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นการขัดด้านๆมาแบบนี้นะครับ เป็นเส้น hairline วิ่งแบบนี้ ด้านข้างก็จะขัดเงามาแบบนี้ ทรงถือว่ามาเรียบง่ายมาเรียบร้อยดีนะ ส่วนฝาหลังก็จะมีการเปิดโชว์เครื่องมาแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวเครื่องเขาเนี่ยก็จะเป็นเครื่องที่แบบโอเค หน้าตา standard เลยนะ มีการขัดแบบเป็นสีเงินเงินมาไม่ได้เล่นสีสันอะไรมากนะครับ คือเครื่องรุ่นนี้เนี่ยก็จะเน้นว่าใช้งานในระดับเริ่มต้นเนี่ยนะครับ ระดับ entry level นะ คนที่อยากจะเริ่มเล่นเครื่องออโต้เนี่ยสามารถเริ่มจากรุ่นพวกนี้ก่อนได้แบบสบายๆเลยนะครับ ความคงทนระยะยาวอะไรก็ค่อนข้างจะหายห่วงนะ ส่วนขนาด case size เนี่ยวัดสักหน่อยนะครับ ออกมาอยู่ที่ 42 มิล ความหนาเนี่ยอยู่ที่ 12.8 มิล ส่วน lug to lug เนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบๆ 50 มิลนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 123 กรัม ส่วนตัวสายเนี่ยเป็นสายแบบเหล็กพับนะครับ ตรงข้อกลางเนี่ยจะมีการขัดเงามาเงาวิ่งเลย ส่วนข้างๆแบบนี้เราก็จะเห็นว่าเป็นการขัดด้านนะครับ ส่วนตัวขอบด้านข้างของตัวสายเนี่ยก็จะเป็นการขัดเงามาด้วย ซึ่งก็จะทำให้แบบพวกรอยพับต่างๆเนี่ยมันดูเนียนดีนะ มันดูแบบไม่ได้เด่นมากนะครับ อันนี้ผมว่าทำได้ดีนะ ส่วนบานพับก็จะมาแบบเป็นแผ่นเหล็กแบบนี้นะครับ แล้วก็ Micro Adjust เนี่ยมีมาให้ 3 รู ซึ่งโอเคนะครับ 3 รูนี้ค่อนข้างจะพอในการใช้งานปรับค่าความยาวต่างๆ นานาได้ดีเลย แล้วก็ข้อมือผมเนี่ย 5.5 นิ้วหรือ 14 เซนนะครับ ผมเนี่ยตัดสายฝั่งนี้ออกไปหมดเลยนะ แล้วก็ฝั่งนี้เหลือให้ตัดอีก 1 อันนะครับ ดังนั้นคนที่ข้อมือเล็กกับผมเนี่ยก็ยังพอใส่ได้นะสำหรับเรือนนี้ อยู่บนข้อ 5.5 นิ้วหรือ 14 เซนก็ประมาณนี้นะ นาฬิกาประมาณ 42 มิลนะครับ ก็สังเกตดูนะครับว่าใส่ได้นะ สบายๆเลยนะครับ คนข้อมือเล็กนี่แบบไม่มีปัญหาอะไรนะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดเพื่อนๆข้อมือประมาณสัก 6.5 นิ้วเป็นต้นไปอ่ะก็จะยิ่งใส่ดีมากขึ้นนะครับ โดยนาฬิกาซีรีส์นี้ของ Alba เนี่ยผมมองว่าเป็นหนึ่งในตัวเริ่มต้นคนจะเล่นนาฬิกาออโต้ได้ดีมากๆที่สุดซีรีส์หนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าตระกูลนี้ผมว่าหน้ามันดูแบบเรียบง่ายอ่ะ คือมันแบบไม่มีส่วนไหนที่มันดูขัดใจหรือกวนตามาเยอะเกินไปน้อยเกินไป ทุกอย่างผมว่ามันกำลังลงตัวกำลังสมดุลเลยนะครับ แล้วก็คนที่ชอบนาฬิกาสไตล์ดำน้ำอ่ะแต่ว่าไม่ได้เอาไปดำน้ำแน่ๆนะครับ คืออยากได้ความ Sport ความแบบเป็นนาฬิกาสายลุยๆ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะไปเอาฟังก์ชันดำน้ำจริงจังเข้ามาให้นาฬิกามันแพงขึ้นทำไมไอ้เรือนพวกนี้จะเป็นอะไรที่แบบเข้ามาตอบโจทย์มากๆนะครับ เพราะว่าโอเค ดูจากภาพรวมอย่างเงี้ยมองจากระยะใช้งานเนี่ยมันยังได้กลิ่นอายความเป็นนาฬิกาดำน้ำที่แบบมันดูเหมือนจะลงน้ำลึกได้จริงจังมากๆอยู่เต็มเปี่ยมเลยนะครับ แต่ว่าในการใช้งานจริงเราก็ไม่ได้ต้องการฟังก์ชันพวกนั้นอ่ะมันก็ตัดทอนออกไปจนเหลือแบบแค่ดีไซน์หน้าตาที่มันดู Sport มันดูสมบุกสมบัน ขนาดตัวเรือนใหญ่ๆ ความบางก็ใส่ใช้งานได้ง่ายขึ้นอะไรแบบนี้ ตัวขอบไม่ได้ใช้งานอะไรก็ไม่ได้มีหยักอะไรมาให้หมุนอะไรแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นซีรีส์ที่ทำมาตอบโจทย์คนอยากเริ่มเล่นนาฬิกาออโต้ Sport หน้าแบบดุๆแบบนี้ได้ค่อนข้างจะดีมากนะ ซึ่งที่น่าจะปวดหัวเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการเลือกสีมากกว่านะครับ เพราะว่าทำมาตอนนี้มี4สีละซึ่งตัวสีน้ำเงินดำเนี่ยผมว่าหลายๆคนน่าจะชอบมากๆนะ เพราะว่าแบบมันเป็นสีที่ใส่ง่ายอะนะครับ คือคู่สีแบบนี้มันสามารถใส่กับแบบชุดไปเที่ยวไปทำงานได้สบายนะครับ ไม่ได้เด่นอะไรมาก แล้วก็ยังมีความสุภาพอยู่ประมาณหนึ่งนะ แล้วก็มองไกลๆเนี่ยมันดูแพงดูเป็นคู่สีที่แบบใช้ได้เลยนะ มันสวยดีนะครับ เป็นหนึ่งในสีฮอตฮิตพิมพ์นิยมอยู่แล้ว แล้วก็ไอ้เข็มสีแดงเนี่ยช่วยได้อีกเยอะเลยนะ ทำให้นาฬิกามันดู Sport ขึ้น ดูเป็นนาฬิกาลุยมากขึ้นด้วยนะครับ โดยสรุปเลยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเรือนที่ผมก็ค่อนข้างจะแนะนำคนที่อยากจะซื้อนาฬิกาแบบออโต้ตัวเริ่มต้น แต่ว่าอยากได้หน้า Sport เรือนใหญ่ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้จะเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะ ก็ลองไปเลือกซื้อกันดูได้เลย ส่วนราคาของเรือนนี้เนี่ยอยู่ที่ 5,300 บาทนะครับ ตัวนาฬิกาจะเริ่มวางขายเนี่ยตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2566 เป็นต้นไปนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถเลือกซื้อได้ที่เคาน์เตอร์ของ Alba นะครับที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะ หรือว่าจะเป็น Pop Up Store หรือว่าตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการทั่วประเทศได้เลยนะครับ หรือจริงๆก็สามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่พวก Lazada Official Shop หรือว่า Line Shop ก็ได้เหมือนกันนะ โดยที่ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็น Thailand Creation ด้วยนะครับ ก็คือแบบทำมาขายแค่ในไทยด้วยเท่านั้นนะ ซึ่งผมเชื่อได้เลยว่าต่างประเทศอยากได้เรือนนี้กันแน่นอนนะครับรับประกันเลยเรือนนี้แบบหน้าตาดีดูคลีนดูเรียบร้อยมากจริงๆนะครับ ใครที่อยากได้ก็ลองไปหาซื้อกันดูได้เลยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ